ประวัติพระภากุละเป็นผู้มีอายุยืนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ตามคัมภีร์บางแห่ง ตลอดเวลาที่ท่านบวชไม่เคยล้มป่วยเลยแม้แต่ครั้งเดียว แม้จะชรา แต่ก็ยังแข็งแรง มีสุขภาพสมบูรณ์ พร้อมประกอบกิจของสมณะได้ตลอด ท่านได้รับการยกย่องว่าเลิศด้วยการไม่มีโรค ซึ่งถือเป็นคุณลักษณะพิเศษที่หาได้ยากในหมู่สาวก เพราะเหตุที่ท่านสร้างบุญมาแต่ปางก่อน แบบนี้
บุพกรรมในอดีต ท่านภากุลเถระหรือภักกุลเถระบังเกิดในสกุลพราหมณ์ก่อนแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมทัสสีจะอุบัติ ปลายอสงไขยแสนกัปนับแต่กัปนี้ เจริญวัยก็เรียนพระเวทมองไม่เห็นสาระในคัมภีร์ไตรเพท จึงบวชเป็นฤาษีได้อภิญญาห้าและสมาบัติแปด ทำเวลาล่วงไปด้วยการเล่นฌาน เมื่อพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าบรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้วมีหมู่พระอริยะแวดล้อมแล้วเสด็จจาริกไป ดาบทฟังว่าพระรัตนสามเกิดขึ้นแล้วจึงไปสำนักพระศาสดาฟังธรรมจบเทศนาก็ตั้งอยู่ในสรณะแต่ไม่สละเพศเดิมออกบวชได้ ท่านไปเฝ้าพระศาสดาและฟังธรรมเป็นครั้งคราว ต่อมาคราวหนึ่งพระตถาคตเกิดโรคลมในพระอุทร ดาบทเมื่อเฝ้าพระศาสดาทราบว่าประชวร จึงถามพระสงฆ์ว่าท่านเจ้าข้าพระศาสดาประชวรเป็นโรคอะไร เมื่อทราบว่าเป็นโรคลมในพระอุทรจึงคิดว่านี้เป็นเวลาทำบุญของเรา จึงไปยังเชิงเขารวบรวมยาชนิดต่างๆแล้วถวายพระเถระผู้อุปถากกล่าวว่าโปรดน้อมถวายยานี้แด่พระศาสดาและโรคลมในพระอุทรก็สงบพร้อมกับการใช้ยา ดาบทนั้นไปเฝ้าในเวลาที่พระศาสดาทรงหายจากโรคแล้วทูลว่าความผาสุกเกิดแก่พระตถาคตเพราะยาของข้าพระองค์นี้ อันใดด้วยผลแห่งการถวายยาของข้าพระองค์นั้นขอความเจ็บไข้ทางร่างกายแม้แค่เพียงถอนผมก็จงอย่ามีในภพที่ข้าพระองค์เกิดแล้วเกิดเล่า ท่านจุติจากภพนั้นบังเกิดในพรหมโลกเวียนว่ายอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลกสิ้นอสงไขยหนึ่ง ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมมุตตระถือปฏิสนธิในครอบครัวณกรุงหงสวดี เห็นพระศาสดาทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นยอดของเหล่าภิกษุสาวกผู้มีอาพาธน้อยกระทำกุศลกรรมยิ่งยวดขึ้นไป ก็ปรารถนาตำแหน่งนั้น ท่านกระทำกุศลจนตลอดชีวิต เวียนว่ายอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก บังเกิดในครอบครัวพราหมณ์ ณ กรุงพันธุมวดี ก่อนพระทศพล พระนามว่าวิปัสสีบังเกิด บวชเป็นฤาษี เป็นผู้ได้ฌาน อาศัยอยู่เชิงเขา พระวิปัสสีพุทธเจ้าบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ มีภิกษุหกล้านแปดแสนเป็นบริวาร ทรงอาศัยกรุงพันธุมวดี ทรงทำการสงเคราะห์พระมหาราชเจ้าผู้พุทธบิดา แล้วประทับนั่งณมิคทายสันอันเกษม เมื่อดาบทนี้ทราบว่าพระทศพลบังเกิดในโลก จึงมาฟังธรรมกถาของพระศาสดา ตั้งอยู่ในสรณะ ไม่อาจละบรรพชาของตน แต่ก็มาอุปถากพระศาสดาเป็นครั้งคราว คราวหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายเว้นพระศาสดาและพระอัครสาวกเกิดโรคที่ศีรษะ เพราะถูกลมของต้นไม้มีพิษที่ออกดอกสะพรั่งในป่าหิมพานต์ ดาบทมาเฝ้าพระศาสดา พบภิกษุนั่งคลมศีรษะ จึงถามว่า ท่านเจ้าข้าภิกษุสงฆ์เป็นอะไร ภิกษุทั้งหลายตอบว่า ผู้มีอายุเหล่าภิกษุเป็นโรคดอกไม้พิษ ดาบทคิดว่า นี้เป็นเวลาที่จะทำการขวนขวายทางกายแก่ภิกษุสงฆ์ให้บุญบังเกิดแก่เรา จึงเก็บยาชนิดต่างๆด้วยสติปัญญาของตน แล้วเอามาประกอบเป็นยา ถวาย โรคของภิกษุทุกรูปก็สงบไปทันที ดาบทนั้นดำรงอยู่ชั่วอายุก็บังเกิดในพรหมโลก เวียนว่ายอยู่ในเทวโลกและมนุษยโลก เก้าสิบเอ็ด กัป ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ บังเกิดในกรุงพาราณสี ครองเรือนอยู่คิดว่า เรือนของเราทรุดโทรม จำจักต้องไปชายแดน นำไม้และอุปกรณ์ต่างๆ มาสร้างเรือน จึงไปกับพวกช่างไม้ พบวิหารใหญ่คร่ำคราในระหว่างทาง ก็คิดว่า การสร้างเรือนของเราขอพักไว้ก่อน การสร้างเรือนนั้นจักไม่ไปกับเราในเวลาตายได้ แต่การสร้างสาธารณกุศลในพระศาสดาจักไปกับเราในเวลาสิ้นชีวิตได้ เขาให้พวกช่างไม้เหล่านั้นนำไม้และอุปกรณ์ต่างๆมาแล้ว ให้สร้างโรงอุโบสถในวิหารนั้น ให้สร้างโรงฉัน โรงไซที่จงกรม เรือนไฟ กับปิยกุฏิ โรงเก็บของสงฆ์ที่พักกลางคืน และที่พักกลางวัน วัจจกุฏิส้วม